ชนะบุญโชติ
คุณเรียมดาราน้อยค่ะ อันนี้ขวัญใจของดิฉัน <laughs> ขวัญใจของดิฉัน
ขอบคุณครับ
คุณสัญญาพรนารายณ์ค่ะ
ครับ
รู้ไหมคะว่าทุกครั้งเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นดิฉันเองหรือท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยกลับไปด้วยรอยยิ้ม เมื่อสักครู่นี้นั่งอ่านไปเนี่ยยิ้มด้วยนะจะบอกให้ถึงแม้ว่าบางเพลงจะฟังไม่ทันแต่ก็เพลงพวกนี้ณปัจจุบันเรายังคงได้ยินอยู่เพราะฉะนั้นนี่คือคลาสสิกจริงๆคือเป็นเพลงที่ อมตะ
ครับ
จริงๆค่ะ
ครับผมน้องแนนครับ
ค่ะ
หลายท่านอาจจะเป็นแฟนใหม่ของศูนย์สังคีต
ค่ะ
แต่หลายท่านเป็นแฟนดั้งเดิมติดตามศูนย์สังคีตเรามาเป็นเวลาช้านาน
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับน้องแนนก็เป็นเด็กรุ่นใหม่
เด็กใหม่
ที่มาสืบทอดสิ่งดีๆที่พี่ๆชาวศูนย์สังคีตทำไว้
ค่ะ
ผู้อาวุโสของเรานั้นคุณพี่สิงห์หินอยู่ข้างนั้นนี่เป็นผู้อาวุโสอยู่กับศูนย์สังคีตมาตลอดในเหตุหันกลับไปดูครับพี่สิงห์หินนะครับ
ใช่ อ่าวันนี้มา
วันนี้มาช่วยพวกเราอยู่
ช่วยดูเสียงให้นะคะ
ผมอยากกราบเรียนครับท่านผู้มีเกียรติครับ ศูนย์สังคีตศิลป์เนี่ย เมื่อก่อนนี้ ตั้งอยู่ที่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขาสะพานผ่านฟ้า ซึ่งพื้นที่ตรงนั้น เดิม จะเป็นโรงภาพยนตร์ชัยบัญชา เพราะฉะนั้นพวกเราชาวศูนย์สังคีตศิลป์ทุกคน จึงถืออยู่ตลอดเวลาว่าผู้มีพระคุณเปรียบเสมือนเป็นญาติผู้ใหญ่ของเราที่พวกเราชาวศูนย์สังคีตศิลป์จะไม่มีวันลืมคือ มิตรชัยบัญชาครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ ผมขอเวลาท่านสักนิดเดียวครับสักแค่หนึ่งนาที วันที่แปดตุลาคมที่จะถึงนี้ จะครบรอบ สี่สิบสี่ ปีแห่งการจากไปของพระเอกดาราทองพระราชทานคนแรกของเมืองไทย มิตรชัยบัญชาถ้าท่านยังไม่ลืมเขา ผมขอความกรุณาทุกท่าน ลุกขึ้นยืนไว้อาลัยส่งความรู้สึกดีๆไปถึงบรรพบุรุษหนังไทยที่เป็นวีรบุรุษในดวงใจของเราสักหนึ่งนาทีแด่มิตรชัยบัญชาครับ